เป็นภาพที่สวยงามมากครับ วัฒนธรรมสุรินทร์ของเรานะครับบุรีรัมย์พี่น้องบ้านไร่ใกล้เคียงกันนะครับ วันนี้
ท่านรำมืออาชีพมากเลยค่ะพี่แอดพร้อมเพรียงสวยงาม จะบอกว่าไม่ได้ซ้อมนี่ไม่เชื่อเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยพี่น้องสีขอเตรียมตัวมาจากบ้านนะครับ
จับทุ่มระบาดเรื่องมากันนาเรียงนา โอรนาญา